สวัสดีครับ อุ้ย โมยอย่าไปเล่นนะ คุยอะไรไอ้เหี้ยที่ไหนกด โอ้ตายห่าละโดนลุงคนเดียวกูโดนลุงคนเดียวเอ้ยขอบคุณที่ช่วยขอบคุณที่ช่วยฮายาสกิรุโทคิโดกาบาซาลาริดาดาซาเมเตฮิโตริเดวะโมโตกะไน กูได้
เอ้ยตอน
ฮะ ยัง
Freedom
อ่าทำไม
Freedom
ไง
ฟรีเฮ้ย
เท่เกินว่ะ
freedom
Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ปกติที่ผ่านมาเราก็จะเห็นแต่แบบหุ่นที่ไม่ได้อยู่ในจักรวาล UC หลัก แต่ก็ยังมีความเกี่ยวข้องในด้านเนื้อเรื่องบ้างเล็กน้อย แต่อันนี้ไม่มีการเกี่ยวข้องอะไรโดยตรง ซึ่งหุ่นที่คุณเห็นอยู่นี้ ใช่ครับ มันคือ Mobile Suit ขวัญใจภาคทัวร์อย่าง Freedom Gundam จาก Mobile Suit Gundam Seed มันได้มาลงในเกมจักรวาล UC เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ไม่ต้องห่วง นี่คือหุ่นตัวแรกที่ลงในฐานะหุ่นนอกจักรวาลสำหรับฝั่ง PC หรือ Steam เท่านั้นนะครับสำหรับเรื่องประวัติคร่าวๆก็ เอ้ยเดี๋ยวหุ่นตัวนี้ไม่ต้องเล่าประวัติให้ด้วยเหรอวะ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วไม่เป็นไรเอาเป็นว่าไหนๆก็ทำหุ่นตัวนี้แล้วก็ต้องเล่าเล็กๆน้อยๆแล้วกัน Freedom Gundam ก็เป็นหุ่นที่พัฒนาโดยฝั่งซาฟซึ่งเป็นโปรเจกต์อย่างลับๆด้วยการนำข้อมูลกันดั้มที่ขโมยมาในเฮลิโอโปลิสมาพัฒนา Freedom ตัวนี้ ซึ่งความสามารถหลักๆของมันแทบจะสูงเมื่อเทียบกับ mobile suit หลายๆตัวที่ถูกพัฒนาออกมาในช่วงนั้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวหุ่นที่ได้ใช้ Neutron Jammer Canceller เตาปฏิกรณ์พลังงานนิวเคลียร์ที่ทำให้ตัวหุ่นสามารถใช้อาวุธและพลังงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแทบจะไร้ขีดจำกัดทั้ง High Mobility Aerial Tactic Mode หรือ High Mat ที่ได้ทำให้ตัวหุ่นสามารถจู่โจมกลางอากาศได้ด้วยการควบคุมภายใต้แรงดึงดูดของโลก โดยการเปิดปีกของตัวหุ่น และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือระบบ Multi Lock On System ที่ช่วยให้ตัวหุ่นสามารถโจมตีศัตรูหลาย ๆ ตัวได้ ด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ซึ่งนั่นก็ทำให้เกิด Full Burst Mode ของตัวหุ่นนั่นเอง มันเป็นหุ่นที่ขับโดยยอดชายนาคิระจากการช่วยเหลือของแม่ค้าอาวุธอย่างลักซ์คลาย ในการขโมย Freedom ออกมาเพื่อช่วยเหลือพวกยาน Archangel จนกลายเป็นหุ่นประจำตัวที่มีบทบาทมากๆของคิระยามาโตะแต่ถ้าถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับ UC ในเกมนี้ก็ไม่มีนะครับ เป็นเพียงแค่การมาเพื่อโปรโมทหนัง Seed Freedom เท่านั้นเองสำหรับ Freedom Gundam ที่อยู่ในเกมนี้มีเพียงเรื่องเดียวนะตอนนี้เป็นหุ่น4ดาว cost 700 สายฟ้า เราก็มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปชมอาวุธผมขอให้ลองฟังเสียง Sound Effect ของตัวหุ่น เรียกได้ว่าดึงจากในเรื่องมาใช้ในเกมนี้เลยทีเดียว อย่างแรก Lupus Beam Rifle ซึ่งจะเป็นปืนแบบ overheat ยิงนัดเดียว stun นี่ฟังเสียงตอนชักดาบครับแหมแบบได้เรื่องแล้ว Zeta Beam Saber ก็สามารถฟันได้2ที อย่างต่อมาวอลแคนมีทั้งหมด 60 นัด ถ้ายิงโดน 17 นัดก็สามารถ stun ได้ อย่างต่อมาลอเซต้า Beam Saber แบบคู่ฟันได้2ทีเช่นเดียวกัน อย่างต่อมาไซฟัน Railgun มีทั้งหมด 8 นัด ยิงออกไปทีเดียว stun ซึ่งเวลายิงก็จะนิ่งอยู่กับที่ อย่างต่อมาเบเลน่า Beam Cannon ต้องชาร์จเท่านั้นถึงยิงออกไปได้ และเมื่อยิงออกไปก็จะเป็น beam ลาก สามารถหันไปตามมุมกล้องที่เราหันไปได้ แล้วก็เหมือนกันคือเวลายิงจะนิ่งอยู่กับที่ หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด เรื่องการ boost ก็โตหุ่นมี skill Maneuver ที่ทำให้ทนทานเวลาพุ่ง แล้วก็สามารถ evade ได้2ที ถ้า boost เต็ม แล้วก็ตอนนี้สามารถบินขึ้นกลางอากาศได้จาก skill Flap Booster ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่าเคาน์เตอร์แบบธรรมดา ก็จะเป็นท่าเตะ signature ประจำตัวพี่ Freedom ส่วนเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% ก็จะเป็นท่าที่อ้างอิงมาจากตอนที่ฟันเซเวียในภาค Seed Destiny คุณเห็นด้านขวา ถ้าเป็นใน PC ก็จะเป็นกด Q แต่ถ้าเป็นจอยก็ touchpad นั่นแหละ สามารถกดเพื่อใช้งานระบบพิเศษของโตหุ่นที่จะเพิ่มความเก่งให้กับ Freedom ชั่วขณะหนึ่งอย่าง High Match Mode ที่ทำให้เรานั้นปลดพลังเหมือนกับซีแตกในเรื่อง เมื่อเรากดก็จะนับถอยหลัง 40 วินาที สิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือตัวหุ่นจะสามารถใช้ boost ได้อย่างไม่จำกัด บินค้างกลางอากาศได้ สามารถกด Q หรือ touchpad อีกครั้งหนึ่งเพื่อตีลังกายิง beam ออกไปพร้อมกัน แต่ว่าตัวเราจะไม่เป็นอมตะนะครับ ซึ่งสามารถกดกี่ครั้งก็ได้ ถ้าหาก beam rifle นั้นยังไม่ overheat และอาวุธบาเลน่า Beam Cannon ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็น Full Burst ที่จะเป็นการรวมทุกอย่างมายิงในชุดเดียว ซึ่งแรงมากๆ แถมยังยิงได้ทีๆแต่ถ้าหากเรากดกลิ้งหรือชนระยะเวลาในการทำงานของ skill นี้ก็จะลดลงไปอีก 10 วินาที และเมื่อ skill นี้ทำงานจนครบตามเวลาทำให้หลังจากที่เปิด High Mat แล้ว boost ก็จะ overheat นานกว่าปกติ จนกลับมาใช้อีกรอบหนึ่งได้ แล้วก็ตัวหุ่นก็จะนับถอยหลังอีก 1 นาทีครึ่งทำให้เรานั้นไม่สามารถใช้อาวุธ beam cannon กับ railgun ได้ อาวุธที่เราเหลืออยู่ที่จะใช้ได้ก็มีเพียงแค่ beam rifle ถั่ว แล้วก็ดาบ 2 แบบ นี่ก็นับว่าเป็นหุ่นตัวแรกของเกมที่เป็นหุ่นนอกจักรวาล UC ซึ่งความสามารถของมันก็ในฐานะที่เป็นหุ่นนอกจักรวาลแล้วมาเข้าเกมแล้วออกมาหน้าตาอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้ว ก็จะมีความสามารถบางอย่างที่แบบในเกมอาจจะทำไม่ได้บ้างตามข้อจำกัดของระบบตัวเกมมันเองมันเลยทำให้เรามองเห็นว่าถ้าหากหุ่นตัวอื่นๆมันเข้ามาในเกมแบบนี้อีก ก็คงจะหยิบยืมสิ่งที่มีในเกมอยู่แล้วมาใช้อย่าง Freedom เนี่ยไอ้ท่าฟันนี่ก็เอามาจาก S Gundam ล้วนๆเลยทั้งท่าลูดแล้วก็ท่าแทง2ที มีบินขึ้นกลางอากาศได้ แล้วก็มีตีลังกายิง beam ซึ่งก็หยิบมาจากไอ้ไฮนิวตอนถือบาซูก้า แถมยังมี full burst ก็น่าจะเอามาจากไอ้ Link Fire ของโฟมเบอร์เซต้าที่แบบเป็นยิงชุดเดียว มันดูมีอะไรหลายอย่างที่หยิบยืมมา แต่ก็เอามายัดรวมกันจนกลายเป็น Freedom ของมันเองได้ เรื่องวิธีการเล่นก็โตหุ่นเนี่ยค่ายิงค่อนข้างสูง สามารถเล่นยิงเป็นหลักได้เลย เพราะโตหุ่นก็มีอาวุธยิงหลายแบบจากที่ไกลแถมยังเอื้ออำนวยให้เข้าไปฟันทำ combo ได้อีก ซึ่งถ้าฟันก็เน้นการฟันลงเป็นหลักเหมือนเดิม ส่วนเรื่องอาวุธการไล่ยิงถ้าอยู่ที่ไกลก็ใช้ beam cannon เปิดก่อน เพราะว่าเป็นอาวุธที่ต้องชาร์จเท่านั้นถึงจะยิงออกไปได้เหมาะกับการเปิดมากที่สุด จากนั้นก็ตามด้วย railgun ถ้าอยู่ใกล้ๆได้ก็ค่อยเอา beam rifle ยัดก่อนทำ combo ฟัน แต่ถ้าหากเราอยากจะเน้นยิงเป็นหลักก่อนก็เอา beam rifle ยิงตามยัดด้วย railgun ก็ได้ ถ้าอยากจะให้ตันโชว์ๆเวลาหวังพุ่งเข้าไปก็ใช้ถั่วเสริมก็ยังดี สิ่งที่จะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือโตหุ่นมันสามารถฟันกลางอากาศได้ทำให้เวลาที่เราลอยขึ้นอยู่กลางอากาศ ถ้าเราเล็ง beam ดีๆแล้วฟันต่อเป็น combo ได้เนี่ยเราแทบจะได้เปรียบเวลาที่ยิงใส่คนที่อยู่พื้นได้สบายๆเลย ต่อให้มันโดนจำกัดความสามารถไปเยอะ มันก็ยังเป็นหุ่นที่ดีตัวหนึ่งได้ ยกเว้นแต่ถ้าเกมมันทำให้ railgun กับ beam cannon มันเดินไปยิงไปได้อะอันนั้นแหละค่อยว่ากันอีกทีนึง แล้วก็พูดถึงข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดของตัวนี้ ซึ่งก็คือไอ้ระบบพิเศษของมันอย่าง High Mat เนี่ยแหละ จริงอยู่ที่เป็นระบบที่ทำให้ตัวหุ่นมันขี้โม้ขึ้นมากๆ แต่บทลงโทษหลังจากที่เราใช้มันเสร็จแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะส่งผลกับช่วงที่เราเล่นมากๆ เพราะหลังจากที่เราได้ใช้ boost ไม่จำกัดแถมยังมีท่ายิงแรงๆอย่าง full burst ถ้าใช้จนหมดตัวหุ่นก็จะใช้อาวุธได้แค่ไม่กี่อย่างไป1นาทีครึ่งเต็มๆ ใช้ boost ไม่ได้แป๊บหนึ่งยังพอว่า เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเปิด High Mat จริงๆ ผมแนะนำอยู่ 2 อย่างก็คือ 1 ช่วงที่เรามั่นใจว่าถ้าเราเปิดแล้วจะรีดไถทำ damage ได้เยอะที่สุด แล้วก็เอาไว้เอาตัวรอดช่วงเวลาชุลมุน ถ้าไม่ได้เอาไปใช้แบบ 300%นะ เพราะต่อให้โตหุ่นจะตายก่อนที่จะใช้ High Mat จนครบ เรายังพอเกิดใหม่มาเปิดได้อีกทีหนึ่งทีเดียวไปเลย ก็ยังดีกว่ารอไป1นาทีครึ่ง ถึงมันจะไม่ใช่ระบบสั่งตายเหมือนกับ Exam หรือ Hades แต่ถ้าใช้ High Mat เป็นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้โตหุ่นเก่งขึ้นมากเลยแหละครับ ถึงอาวุธมันจะดูใช้ง่าย แต่เรื่องวิธีการเล่นให้แบบดึงความเก่งของมันให้มากที่สุด ก็ต้องเล่นให้มันพลิ้วๆหน่อย ทั้งเลือดแล้วก็ค่าป้องกันมันค่อนข้างน้อย ก็พยายามสวนบ่าให้เหมือนคีระแบบไร้รอยขีดข่วนก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นหุ่นที่ทำออกมาเพื่อสำหรับคนชอบเล่นสายพลิ้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าสำหรับ Freedom Gundam นั้นผมจัด part เอาไว้ยังไง สำหรับ Freedom Gundam ที่เขามีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล1 cost 700 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ กัน beam เลเวล5กันฟันเลเวล5เกราะเลเวล2 thruster เลเวล3แล้วก็เพิ่มยิงเลเวล4กับ2ก็ในเมื่อหุ่นออกแบบมาให้เล่นยิงได้แล้วก็ใส่ยิงไปให้ได้เยอะๆเรื่องฟันนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับยังไงเราก็ได้ฟันแน่ๆแต่ผมเอาพวกช่องบนเอาไปใส่กันฟันดีกว่าการ beam นี่ก็เป็นเรื่องมาตรฐานสำหรับคอ700อยู่แล้วที่เหลือก็เพิ่มเกราะสักนิดหน่อยกับ thruster ให้มันได้บินนานๆส่วนเรื่องอาวุธนี่คงไม่ต้องพูดถึงครับอาวุธทุกอย่างไม่มีใครสามารถหยิบยืมใช้ได้เพราะเป็นของพี่ Freedom มาอยู่คนเดียวทั้งอาวุธยิงฟันแล้วก็อาวุธรองของมัน ส่วนเรื่อง skill ก็มี Emergency Evasion System Level 3 ที่สามารถกดกลิ้งได้โดยกินปริมาณ thruster ที่น้อย ถ้าหากกดตอน boost เต็มก็สามารถกลิ้งได้ทั้งหมด 2 ที Anti Blast Stabilizer กันการ stack ของหุ่นที่ระเบิด Aerial Melee System ก็สามารถฟันกลางอากาศได้ High Performance Balancer ก็สามารถชนหรือฟันหลังจากที่พุ่งเสร็จได้ Melee Combo Controller ก็สามารถฟันได้ทั้งหมด 2 ที Maneuver Armor ก็มีเกราะทนทานเวลาพุ่ง Front Ejector ก็สามารถพุ่งซิกแซกไปมาได้ถึงเลเวล 4 ก็ชนิดที่ว่าพุ่งไปมาได้ถี่กว่าตัวอื่นๆ Flap Booster ก็สามารถพุ่งขึ้นกลางอากาศได้ Thrust Based Fire Cooling System จริงๆ มันคือ skill แบบเดียวกับของ DJ t a w e r s i a คือเวลาที่เราพุ่งก็จะ cooldown overheat ของอาวุธ beam เร็วขึ้น ไม่รู้ว่าในเกมเทคยังผิดอยู่หรือเปล่า Phase Shift Armor ก็ของคู่บ้านคู่เรือนหุ่นภาค Seed ก่อนที่สามารถทำให้เราได้รับ damage และก็การ stack จากอาวุธประเภทกายภาพได้น้อยลง แล้วก็มาถึงระบบพิเศษของโตหุ่นอย่าง High Match Mode เมื่อทำการกดจะทำให้เราสามารถใช้ boost ได้อย่างไม่จำกัด เพิ่มระดับ skill ของ Flap Booster มากขึ้น แล้วก็ยังเพิ่มความคล่องตัว อีกทั้งยังเปลี่ยนอาวุธจาก beam cannon ให้เป็น Full Burst Mode โดยทั้งหมดนี้จะทำงานในระยะเวลา 40 วินาที ถ้าหากกดชนหรือกลิ้งก็จะลดระยะเวลาลงไป 10 วินาที และเมื่อหมดเวลาก็จะไม่สามารถใช้ boost ได้ชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ไม่สามารถใช้ railgun กับ beam cannon ได้ในระยะเวลา 1 นาทีครึ่ง ซึ่งก็สามารถใช้ได้ 1 ครั้งต่อชีวิต High Performance Counter Program Level 2 เมื่อเลือดต่ำกว่า 50% ก็จะเป็นการปลดท่าเคาน์เตอร์แบบพิเศษเฉพาะของตัวหุ่น แล้วก็ Shield Tackle ถ้าหากเรามีโล่อยู่เราก็จะชนแรงขึ้น แต่ถ้าหากเราไม่มีโล่ skill นี้ก็จะไม่ทำงาน ก็ประมาณนี้ที่เหลือที่จะพูดก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวทางของการอัพหุ่นในเกมนี้ อย่าลืมนะครับว่าถึงจะเป็นหุ่นนอกจักรวาล UC ตัวแรกของเกม แต่นี่ก็เป็นหุ่นที่ลงให้เฉพาะ Exclusive PC เท่านั้นสำหรับผู้เล่นฝั่งคอนโซลณตอนนี้ก็จะเป็นช่วงกิจกรรมการ collab ของเกมมือถืออย่าง UC Engage อยู่ ซึ่งทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากการทำแบบสอบถามเมื่อนานมาแล้วของตัวเกม จากผลสรุปที่ว่าคนในฝั่งผู้เล่น PC นั้นต้องการหุ่นนอกจักรวาล ส่วนผู้เล่นฝั่งคอนโซลนั้นต้องการเพียงเฉพาะแค่หุ่นในจักรวาล UC เป็นหลักเท่านั้น ซึ่งจุดนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้เห็นจุดแตกต่างระหว่างฝั่งคอนโซลกับ PC มากยิ่งขึ้น ถ้าไม่นับเรื่องผีเข้าผีออกใน PC นะ แล้วก็เป็นการดีที่เขาทำอย่างนี้เพราะเป็นการดึงดูดคนทั่วไปมาเล่นในฝั่ง PC กันมากขึ้นนั่นเอง แต่สำหรับ Freedom นี่ก็คือหุ่นที่เข้ามาเนื่องในโอกาสโปรโมทหนังนะครับ ถ้าตัวอื่นจะเข้ามาก็คงจะเป็นตัวหลัก หรือไม่ก็ต้องรอเนื่องในโอกาสสักโอกาสหนึ่งในการที่จะนำหุ่นแปลกๆแบบนี้เข้ามาในเกม ก็ต้องรอดูกันไปสำหรับฝั่งประเทศ PC งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ Freedom Gundam หุ่นนอกจักรวาล UC ตัวแรกที่ได้เข้าเกมนี้เมื่อลงสนามจริงแล้วจะไม่อยากฆ่าใครเหมือนในเรื่องได้หรือไม่ไปดูกันครับ
แต่ถ้า Hyperion เข้าจริงนี่แบบต่อให้เหรียญกูเหลือศูนย์เนี่ยเดี๋ยว
อันนั้นกูว่ามึงเพ้อไป
<chuckles>
ไม่ใช่กันดั้มอีโวครับ
ไฮเปอร์เลียนเข้าจริงอ่ะ <chuckles> ไฮเปอร์เลียนเข้าจริงแบบว่าเหลือศูนย์เนี่ยกระพริบตาหนึ่งครั้งอ่ะมี 195เลยอะ
เออแล้วมึงก็ไม่ต้องมานั่งลังเลกับอีกเกมนึงด้วย
<chuckles> กระพริบตาหนึ่งทีเฮีย195มาจากไหนวะ
ผู้หญิงเดี๋ยวมี bomber ด้วยว่ะไอ้เหี้ย แค่ผิดมี bomber เออว่าน่าซื้อเซเลบเดสไป
ไอ้สัส
เดี๋ยวกูทำสี freedom ใส่กางเกงลายเสือดาวให้เลยว่ะ
ด้วยแม่มีคู่เลย
<laughs>
บอกว่ามันจะทำเองไงพี่ไม่ได้
ให้มันทำเองไป
เลือกตัวอะไรจังวะ
งั้นกูใช้สี Rising Freedom ไปก็ได้
เฮ้ยไอ้ เลือกตัวอะไรจังวะเออ
เฮ้ยเฮียนี่เล่นอักจริงเฮียได้ผุนไม่เท่าคอไอ้สัส
เออเรากิ้งเอวกิ้งกิ้งกิ้งลูกขนุนไอ้
เออไอ้จริงมาแต่กูอยากได้สไปเดอร์มากกว่า
อุ้ยกูเห็น freedom ที่บ้าน
freedom
แค่ beam rifle ก็แรงแล้วช่วยด้วยตัวอะไร
ตายละ
พี่โอ
เอ้า
คุณมีสเตลออกมาไม่ใช่สไปเดอร์
เฮียเสียงชัก beam saber มันยังเหมือนในอนิเมะเลยวะเฮีย
เหมือนดิ เวลาขึ้นหุ่นงี้นี่ก็ไทย
เฮีย โอ้ my god
มีหุ่นเลย
เฮีย freedom ทำเสียงทรงได้ไม่ยอมทำเสียงแม็กนัมให้เป็นในทีเสียใจนะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
Freedom คือแทบฟัน
ไม่ถึงโอ้ย ไม่ไหวแล้วเฮียโหยไปเล่นได้
เหลืองตัวหนึ่ง
ขึ้นได้เหรอวะ
มันต้องได้
โอเคหุ่นเหลืองตัวหนึ่ง
ไอ้เฮีย
น่าจะเป็นทีมสไนเปอร์ ทีมสไนเปอร์ฝากความหวังไว้ที่มัน คือพูด เคมี
อืม
โอ้
อืม ขออีกรอบนึง
มาว่ะ หลังมาไอ้พี่แบงค์หลังมา
เฮ้ยเหี้ยไปโดนสัตว์ โอเค
แจม นะทำไมมันยึดบ้านเราเยอะจังวะ
ไม่ใช่กูตายเพราะแอร์นะ โอเครอด
ไม่นะ
บอมเบอร์กูโดนละบอมเบอร์ช่วยพี่บอมเบอร์กูดีกว่าบอมเบอร์กูโดนละ
ฟรีดอมที่บ้าน
พี่มันแตก
สวย
ไม่หมดหรอก
เอ๊ะ
ไม่ไปนะ
ไอ้สัตว์
ใครเล่นหุ่นในโอมวะ
เฮ้ย
ต้นยักษ์โดก้าอะไรกูพูด
เฮียไอโอม
ไม่
ผิดเหรอวะ
โดนพาดพิงอุ้ยอุ้ย
ไม่นะ ไม่น่าเลย
เอาเหรอ
เออไม่น่าเลย
เอ๊ะ
ไม่น่าหุ่นเอาหุ่นในโอมเวอร์ชันอีเควสมาเลย
เฮียบูเดเฮียบูเดสองได้ป่ะเฮีย
โอ้ยเหี้ยแม่งมาเกิดพอดีสัตว์
มีอะไรแม่นมากไม่ได้ตั้งใจโยนมา
ไม่มีไม่มี
โอเคโอเคมีอะไรแม่ดีไหม
โคตรจีเนียสเลยวะ ใครแม่งส่งแอร์วะ
ไม่รู้ ไม่มีใครรู้นะ มีแจมมาดิเกมนี้
กูเจอแล้วไอ้สัตว์คุณแจมโว้ยเหี้ยตายไป
ต่างไหมพี่ ของล่างเป็นล้านเลยวะ
ข้างล่างเป็นล้านเลยโอ้
ฟิว เหี้ยแม่งบังอีก เหี้ยละ
เนี่ย
ตัว
เฮ้ยมี
หลังมา หลังตาย เฮียลิมบัตตายแล้วใช่ไหม
อยากขายเลยนิมบัสตาย
ไปใครเนี่ย ไปใครเนี่ยแจ็คโอ้ย
เฮ้ย
ดา
โอ้
อุ้ยเหี้ยกูผิด
ตาย
ยอดเยี่ยม
แต่มาละ exam system หรือแต่ยังก่อนยังก่อนแอร์ลงหัวลงมาดี
โอเค
ๆมาละ
เหี้ยไม่คุ้มเลยว่ะ เรียงกาโช
บายแหละ สวย
ไอ้หุ่นแม่งเก่งว่ะ
มึงตายมึงไทยอีกจ้ะ คนตาย คิดแป๊บดูซีหน่อยดิ
อยู่ฮะ เกิดพอดี
มาแล้ว เฮ้ย
หลังมาดูซี
อ้าว มึงยังโดนกูอีกเหรอแอร์
โอ้ my god
โอ้ ดีมากเพื่อนดีมากพี่แบงค์เอออ่ะอ้าว
เฮ้ย อ้า
ไอโอเป็นไอโอมีหลัง
ไม่รอด
จบไรสัตว์
ยิงที่ ลล้มทั้งยืนอ่ะ freedom มันหลอยบางบ้านเห็นเลยมึงเป็นอะไรเนี่ยไม่แก่เฮียมึงวางไป
นั่นดี
วางกับใหม่ไม่เข้าใจ
เที่ยวเป็นไรวะเหี้ย
โวย ไม่โดน Exam System หรือ Stand by
เฮีย
โอ้ โอ้ ตายแล้วโอ้โอ้ซาบิดซาบิดโอ้ เย็ดแม่ง
เฮีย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 
ดูดาเอฟไปยิงขาล่วงเลยแม่ง เลย ได้เลย
โดนไปซะไอ้เฮีย
อืม ได้ GOL ซูส สอดสัง โอ้
เป็นเฮียอะไรโพด
อะไรพี่
เออไอ้นี่
โลเฮพี่ โลเฮพี่
อือ
ไม่โดน ไหนก็ได้แม่งเลย
อุ้ยไปโดน
Evolution ไฟ
รอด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 
แม่ง
โอเปอเรชั่นไฟเอ็มพูดที่อะไรออกมาไอ้เหี้ยดิ
ชนแบบวิก
แซมซิสเต็มหรือสแตนบาย มาโอ้
แกว่งแกว่ง
โอ้
กูเห็นเลย
เฮ้ย โอ้ยเฮียพองตายสุดาพองตายอย่าให้มันเกิด หนีไปไหน
เฮ้ยเฮียกูเพิ่งเห็นสัตว์ freedom สีจะติด
ไอ้เหี้ย
มีคนแม่งตัดเป็น freedom เอ้ยตัดเป็นจัสติสก่อนการเราโอม
เขาแค่อยากเล่นจะติด เฮีย
อยู่ดีๆทุกคนก็ นัดกันอยากทำ ภารกิจเอา3เหรียญฟรี
ได้แล้วทำแล้วไม่ได้เลย ก็ผมสามารถหาใครก็ตายได้เดสตินี่เลย แต่ถ้าไปที่รอบในหุ่น800เหรอตัวแรก
เอาให้มีให้ได้ก่อน
ไอ้สัตว์เดี๋ยวไอ้เหี้ยตาย
ว่า ไม่ต้องสไตล์ฟรีหรอกคุณคอร์ส800มันต้องมี สักตัวในยูซีแหละ
เอา
เหี้ยเลยเดา
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์นึกว่าจะยึดฐานให้
เอ้ยเทเลอร์ตีด
เข้าค่าย
freedom แบบภาษาไทยมาแล้วนะ
ฆ่าใครอ่ะฆ่าใครอ่ะ เอ้า
เออภาคไทยเลย
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ โห
เฮ้ย
ลาเสียงเดิมเลยภาคไทย
เอาเหี้ยแม่งไปสมยอมให้มันด้วย
ไงดีว่าเฮียโอ้โหนั่นเนี่ย
โหชิมก็เสียงเดิมหมดเสียงเดิมหมดเลย
เอาก็ลงเสียงเดิมไปแล้วดิ
อ่ะเราจะไปเสียงนี่เสียงนี่จูเฮีย
หายไปไหนแล้ววะ นี่ ฟันกาอากาศไอ้สัตว์ โอเคมีคนเห็นละ ดูดิมันจะมาไหม มาวะ
นี่ไม่เปลี่ยนชื่อได้เปลี่ยนชื่อด้วย
เหี้ยไม่โดน
เป็นคุย
เอ้า โลลาสนะอะไร ฟรีดอม
สวย ไม่น่าเลย วินเหมือนเท่เฮีย ไม่ทนวะ ไม่เป็นไร นี่เนาะนึกว่าแอร์ส่งกูไอ้สัตว์ใกล้ๆนี่ว่ะ ฟูเบิร์ด เล่นแล้วกูเริ่มมูนเองแล้วอ่ะ
ฟรีดอม
ขอที่หนึ่ง โอเค ไหนหุ่นกูเป็นหมัน แล้วกันไม่ปลอดภัย เอาเยี่ยมมายืน ถอยมาพี่ถอยมาถอยมา
ที่ระวังเราก็ตก ไม่ตาย
ลวง
ตายเลย เขาโต
สัตว์
เอ้ารู้ได้ไงเนี่ย
เจ็บตัวฟรีเลยเฮีย
รู้ได้ไง
เอ๊ะ เอาหายไปไหนแล้ววะ กดผิด เฮ้ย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 แหลกไอ้สัตว์
เราวาร์ปแล้ว ข้าวเราเมื่อกี้โตกี้โอ
เร็วกันเร็วกันเร็วเร็วกันเร็ว โอเค ไม่น่าเลยเฮีย มึงบอกแตงเนี่ยมึงฆ่ากัตติยาให้กูยังฮะ เหี้ย เอา เออดีที่ขอโทษ ฉันผิดเอง อาติยามันก็มาอย่าลืม reload กลัว เฮ้ยใครมาวะ เหี้ยขอโทษ เอา โอ้เกือบ ตายแล้วเหี้ยเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย มากันทั้งหมู่บ้าน
เอ้ย freedom
ฟรีดอม
freedom โอ้
อันนี้อะไรของเย็ดตูด เชี่ย
กูเหนื่อยเลย เหี้ยไปโดน
อืม ไหนที่นะครับเป็นน้ำนี่ขอลองแบบ
โอ้ยกูอยู่ตั้งไกลยังโดนได้ไหมวะเนี่ย
ไม่ไม่ ลอง อ๋อ
ผมหน้าเหี้ย
นี่
ได้เวลา
freedom
เอา ไอ้เหี้ยแม่งขาดเร็วกัน ติด เออ เอา freedom คู่กับไฮเบิร์ดฟูเบิร์ดไอสัตว์อุ้ยอุ้ยเฮ้ยไม่ทัน
อืมรอดเลยตีซ้อม
ไม่เป็นไรกูไม่ตายหรอกเพราะว่ากูปิดระบบนิวเคลียร์ทัน
อย่างนี้เอง รอยเท้าถูกรอยเท้าเข้าอยู่นะพี่รอเสียบพี่อยู่
เออ รอภาคใหม่อ่ะซีดเผาอ่ะ
<laughs> เออเฮ้ย